ครับหลังจากที่ปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับจนแบตหมดแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับว่าได้ยุงกี่ตัวนะครับได้มาแล้วนะครับหนึ่ง ก็ถือว่าได้ผลนะครับผมสวัสดีครับมาดูชุด DIY ทำเครื่องดักยุงกันนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมของคอมพิวเตอร์นะครับอันเก่านะครับ แล้วก็มีตะแกรงนะครับ ผมใช้ไฟ 9 โวลต์นะครับไม่ใช้ไฟ 12 โวลต์เพราะว่ามันดังไป 9 โวลต์มันก็ถือว่าหมุนแล้วนะครับอันนี้เป็นไฟขั้วบวกแล้วก็ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ แล้วก็เจาะ นะครับเพื่อจะร้อยเชือกนะครับ แล้วก็ ใช้ไฟ LED สีม่วงครับ 3 หลอดต่อแบบอนุกรมนะครับผม ต่อแบบอนุกรมก็คือเอาขั้ว ลบต่อขั้วบวกแล้วก็ จากขั้วลบของอีกหลอดก็ต่อขั้วบวกหลอดที่3นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบักกีนะครับขั้วลบขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบอีกหลอดแล้วก็ขั้วบวกแล้วก็ เอาขั้วลบของ หลอดตัวนี้ครับมาบักกีให้เป็นแถวยาวไปนะครับ ครับคราวนี้ผมก็จะมาทดสอบโดยใช้ตัวโมดูลปล่อยมาที่9โวลต์นะครับจาก power supply 12 โวลต์นะครับ ด้านนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ อันนี้จะเป็นบวกนะครับแล้วก็ใส่ดู โอเคครับไฟติดครับ ครับจากนั้นเราก็เจาะ รูเพื่อร้อยสายแล้วก็ ติดขั้วนะครับขั้วลบนะครับเอามาบักกี ของมอเตอร์เอามาบักกีกับหลอดไฟนะครับขั้วบวกก็มาบักกีเหมือนกันนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับเป็นการทดสอบดูนะครับ ใส่ขั้วบวกแล้วก็ ใส่ขั้วลบ9โวลต์ครับ พัดลมก็จะหมุนนะครับก็ล่อแมลงนะครับ นี่ครับ เครื่องดักยุงแบบบ้านๆครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับไฟจะเป็นไฟสีม่วงครับไฟล่อยุง ก็มาดูหลักการทำงานเครื่องดักยุงนะฮะ ก็จะใช้ไฟ LED สีม่วงนะครับในการล่อแมลงล่อยุง ก็จะบินเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็จะโดนพัดลมนะครับ ดูดลงไปนะครับ ก็จะเป็นตะข่ายบ้านๆเราเนี่ยฮะของที่เหลือใช้ครับ มันก็จะตกลงมาตรงนี้นะครับ นะครับ ก็ นะครับ มันจะเป็นสีนี้นะครับ สีม่วงนะครับ ก็ยุงก็จะบินเข้ามานะครับ เป็นการประดิษฐ์แบบบ้านๆครับ เราก็จะมาทดสอบเครื่องดักยุง เครื่องล่อยุงกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมใช้นะครับ ทางผมก็ปล่อยไฟเข้ามานะครับ ตัวนี้จะประมาณนะครับ 9 โวลต์นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับ ยุงก็จะตกตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พรุ่งนี้ยุงจะ ได้ยุงเยอะไหมนะครับ